สวัสดีค่ะ ท่านคณะกรรมการทุกท่าน ดิฉันนางสาว Wimon Chaimoot ตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการ โรงเรียนอนุบาลเกาะคาน้ำตาลอนุเคราะห์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขต 2 ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนห้องเรียนปฐมวัย ชั้นอนุบาลปีที่3/3 วันนี้ขออนุญาตนำเสนอสภาพปัญหาที่มา และแรงบันดาลใจในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ในปีการศึกษา 2565 นี้ค่ะ ตามหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช 2560 กำหนดเป้าหมายในการพัฒนาเด็กปฐมวัย ให้มีพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ จิตใจ สังคม และสติปัญญา เป็นคนดีมีวินัย สำนึกความเป็นไทย และมีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติต่อไป โดยเน้นพัฒนาทุกด้านอย่างสมดุล และเต็มตามศักยภาพ ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการจัดการศึกษาทุกระดับ ควรตระหนักถึงความสำคัญของพัฒนาการ 4 ด้านของเด็กปฐมวัย พัฒนาการด้านสติปัญญา เป็นพัฒนาการที่สำคัญในการจัดการเรียนรู้ของเด็กในช่วงอายุ 0-6 ปี ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญ และจำเป็นที่สุดในการพัฒนาสมอง เนื่องจากเป็นระบบที่มีความซับซ้อน เป็นเครื่องมือสำคัญในการพัฒนาสติปัญญาของเด็กปฐมวัย การที่เด็กได้คิด การสื่อสารความต้องการของตนเองกับผู้อื่น เป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาทักษะทางด้านสติปัญญา ซึ่งนำไปสู่การพัฒนาทักษะด้านอื่นๆ การคิดของเด็กปฐมวัยเป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นในสมอง ที่มีผลจากการรับรู้สิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน ทั้งที่เด็กรู้ตัวและไม่รู้ตัว การคิดของเด็กปฐมวัยจะเกี่ยวข้องกับโครงสร้างของสมอง และกระบวนการทำงานของสมอง ซึ่งการทำงานของสมองจะพัฒนาการคิดของเด็ก จากการสังเกตเด็กพบว่า การคิดของเด็กเกิดขึ้นตลอดเวลา เมื่อเด็กคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดจะเกิดเป็นพฤติกรรมหรือสะท้อนออกมาในรูปแบบการกระทำ เพราะสมองเป็นส่วนสำคัญที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับการคิด เด็กจะเริ่มต้นพัฒนาด้านการคิด ผ่านการรับรู้ของประสาทสัมผัส ซึ่งเป็นประสบการณ์แรก หรือเป็นขั้นต้นของพัฒนาการทางการคิด การคิดของเด็กเป็นไปตามสิ่งที่เด็กเห็น ได้ยิน รู้รส รู้สึก ได้กลิ่น ซึ่งเป็นการรับรู้ทางประสาทสัมผัสทั้ง 5 หรือเรียกว่าขั้นประสาทรับรู้ และพร้อมที่จะพัฒนาไปขั้นก่อนปฏิบัติการ ในแต่ละขั้นของพัฒนาการเด็ก จะพัฒนาเครื่องมือในการคิดคือ สัญลักษณ์เด็กไม่ได้มองสิ่งนั้นคืออะไร แต่จะมองว่าสิ่งนั้นเป็นตัวแทนหรือใช้แทนอะไรได้บ้าง โดยใช้คำพูดเป็นสื่อสารความหมาย ประสบการณ์ซ้ำๆ จะช่วยพัฒนาได้เร็วขึ้น ทักษะการคิดเป็นรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ และดำเนินชีวิตของบุคคล เป็นทักษะที่บุคคลสามารถพัฒนาได้ ซึ่งประกอบด้วยทักษะสำคัญคือการสังเกต การเปรียบเทียบ การคาดคะเน และการประยุกต์ใช้ การประเมิน การจำแนกแยกแยะ ประเภท การจัดหมวดหมู่ การสันนิษฐาน การสรุป เชิงเหตุผล จากความสำคัญดังกล่าว ครูผู้สอนจึงมีความสนใจที่จะพัฒนาทักษะการคิดของเด็กปฐมวัย โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ในหน่วยวันลอยกระทงเรื่องการลอยการจม สำหรับนักเรียนชั้นอนุบาลปีที่3/3 โรงเรียนอนุบาลเกาะคาน้ำตาลอนุเคราะห์ ซึ่งเป็นแนวทางในการพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับเด็กปฐมวัยต่อไปค่ะ วิธีการดำเนินการนะคะ ดิฉันได้ศึกษาหลักสูตรการศึกษาแกนกลาง ขั้นพื้นฐานและการศึกษาการจัดเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning สำหรับชั้นอนุบาลปีที่3/3 หน่วยวันลอยกระทง เรื่องการลอยการจม จากนั้นดิฉันได้ใช้กระบวนการ PLC เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหา พัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ จัดทำแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ระดับปฐมวัย หน่วยวันลอยกระทง เรื่องการลอยการจม การจัดทำสื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย จากนั้นนำผลสะท้อนในการใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning บันทึกข้อมูลคะแนน ในระบบสารสนเทศ พัฒนาการทางการเรียน เพื่อประเมินการเรียนรู้ นำข้อมูลที่ได้พัฒนาผลการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนบรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ โดยดิฉันได้ดำเนินกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียนดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นที่ 1 ขั้นนำ กิจกรรมนี้เป็นการนำเข้าสู่บทเรียน และกระตุ้นความสนใจของผู้เรียน กิจกรรมแรกที่ทำคือ กิจกรรมเสริมประสบการณ์นะคะ กิจกรรมนี้เป็นการฝึกการพัฒนาทางด้านการคิดของเด็ก ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าเด็กสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียน และเข้าใจบทเรียน และเด็กได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้ ได้สร้างความรู้เอง หรือได้สร้างประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ และสามารถกำกับการเรียนรู้ และมีการเรียนรู้แบบนำตนเองค่ะ กิจกรรมที่ 2 เกมการศึกษา กิจกรรมนี้แสดงให้เห็นถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับเด็ก ว่าเด็กสามารถเข้าถึงสิ่งที่เรียน เข้าใจบทเรียน สามารถเชื่อมโยงความรู้หรือประสบการณ์เดิมกับการเรียนรู้ใหม่ เด็กได้สร้างความรู้เอง หรือได้สร้างประสบการณ์ใหม่จากการเรียนรู้ สามารถกำกับการเรียนรู้และมีการเรียนรู้แบบนำตนเอง และได้รับการพัฒนาทักษะความเชี่ยวชาญจากการเรียนรู้ค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ เป็นกิจกรรมสุดท้าย กิจกรรมนี้แสดงให้เห็นว่าเด็กสามารถกำกับการเรียนรู้และมีการเรียนรู้แบบนำตนเอง และเด็กได้รับข้อมูลสะท้อนกลับเพื่อปรับปรุงการเรียนรู้ค่ะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนพบว่าเด็กในระดับอนุบาล 3ห้อง3/3ที่เรียนหน่วยวันลอยกระทงเรื่องการลอยการจม ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning เด็กเกิดประสบการณ์ มีความรู้ความเข้าใจ มีทักษะการคิด และเกิดพัฒนาการทั้ง 4 ด้านที่ดีขึ้น และมีความพึงพอใจ ต่อโดยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning อยู่ในระดับที่ดีมากค่ะ ขอขอบพระคุณคณะกรรมการสำหรับการรับชมในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ